ครับช่วงที่ 2 ของโต๊ะบอลไทยนะครับ ชื่อรายการของเรานี่พิธีกร แขก <laughs> รับเชิญข้างๆผมนี่ถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าเป็นรายการใหม่ของ RSU Wisdom TV นะครับก็ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์5ทุ่มตรงนะฮะก็ติดตามกันได้ เบรกนี้อย่างที่สัญญากันไว้ว่าจะมี 1 นักเตะที่ผมบอกเลยว่าในดวงใจผมเนี่ยเขาคือเบอร์ 1 ตลอดกาล หัวเราะคิกคิกคิกอยู่ข้างหน้าข้างๆผมแล้วนะฮะอ่ะเมื่อเป็นการเสียเวลาครับ ขอต้อนรับแขกรับเชิญวันนี้นะครับเทปแรกของเราธีรเทพ วิโนทัยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
<laughs> ทำไมคุณหัวเราะทำไมครับ
คุณจะมาอารีอะไรกับผมนักหนา
<laughs>
คุณจะอวยอะไรนักหนา
คือคุณกับผมเนี่ยต้องบอกว่าผมกับเขาเนี่ยสนิทกันนะท่านผู้ชม
คือถามผมก่อน
<laughs>
คุณเอาผมไปฆ่างานแรกผมจำได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปฆ่าที่ไหน
คุณจั่วหัวไหมผมด่าเขาบ้านนั้นนะ
<laughs>
งานเข้าเลย
เดี๋ยวถ้าจำกันได้นะ คือช่วงหนึ่งที่ลีซอร์เนี่ยอยู่เมืองทอง
ครับ
นะฮะแล้วก็
พอแล้วจะไปขยี้มันทำไมฆ่ามันไป
มีคลิปที่ออกมาด่าเฮดโค้ชตัวเองโอ้นู่นนี่นั่น
พอแล้ว
ผมนี่แหละเป็นคนถามเขา
เสียงคุณทั้งนั้นออกไปอ่ะ
<laughs> โอ้แล้วออกไปหมดเลยนะ คือไม่แค่เกี่ยวกับเรื่องของเว็บบอร์ดของฟุตบอลไทยอย่างเดียว
ครับ
โอ้เว็บการเว็บอะไรแบบพวกสนุกเลยไปหมดเลยไหมลีซอออกมาด่าโค้ชโอ้
ชาวบ้านก็ด่าผมก็จุยกระจาย
<laughs> นะฮะโอ้ถือว่าเป็นเกียรติของแบบรายการผมมากคือผมติดต่อเขาก่อนคนแรกเลยพอรู้ว่าจะมาทำรายการเนี่ยว่ารายการฟุตบอลไทยกับผมเองเนี่ยต้องมีธีรเทพคนนี้แหละเป็นประเดิม
ครับผม นั่นไง
นะฮะ
คุณบอกผมว่าอะไรนะเป็นสิริมงคลกับรายการคุณ
เป็นสิริมงคลของรายการ
คุณเดี๋ยวผมเป็นอะไรวะเนี่ย
<laughs> ก็ยังถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่อยู่ในกระแสอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็หลายคนก็คงจะติดตามผลงานของเขา
ครับ
อยู่อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ย ผลงานน่าติดตามมาก
ครับผม
นะฮะครับผม
ช่วยดูนิดนึงช่วยหน่อย
<laughs> ออกแนวแบบน่าเป็นห่วงด้วย
น่าเป็นห่วงรู้สึกว่าเครียด
นะฮะ แต่ว่าก่อนพูดถึงเรื่องของฟุตบอลหลายคนคงอยากที่จะ
ครับ
รู้ว่าลีซอร์คนนี้
ครับ
คือปกติผมเชื่อว่าเขาเห็นคุณในสนามเนี่ย
ครับ
เบื่อละ
ครับผม
เรื่องของฟุตบอลเนี่ยเบื่อละเดี๋ยว
เฮ้ยคุณเอากระดาษให้ผมไปนี่
เอาไปทำไม
ผมในนั้นมันผมดูว่างๆอ่ะให้ผม
นี่ไป นี่ไป
โอเค
อันนี้ต้องใช้
โอเค
คุณเนี่ย
จะได้ทำงานนะ
นะฮะคือชีวิตของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันชิลอย่างนี้แหละนะฮะหลายคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยซอนี่มันเก๊ก
ครับครับผม ครับ
มันแอคเนี่ยช่างภาพ ดูเห็นหน้าคนนี้เขา บอกธีรเทพมานี่เขาบอก อย่างนี้เลยนะ
ใส่หัวทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคย
เออ <laughs> โอ้ชงมาแต่ละอย่างที่พูดมันดีๆทั้งนั้น
ถ้าใครไม่เคยรู้ตัวตนของเขาเนี่ย
ครับผม
จะบอกเลยว่าจะคิดอย่างนี้หมดแหละ
ครับ
ไอ้นักบอลคนนี้มันนิสัยไม่ดี มันชอบเสียบสองขาคนอื่นเป็นตัวสำรองนี่ก็ชอบลงไปให้กรรมการไล่ออก
อืมครับ ครับครับผม
<laughs> แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดคุยให้ฟังว่าเขาคนนี้เนี่ย อีกมุมหนึ่งของเขา
ครับ
นะฮะว่าเป็นไงธีรเทพ วิโนทัยโตขึ้นมาในครอบครัวที่ต้องบอกว่าเกี่ยวกับกีฬาเลยโดยตรง
ครับผม โดยตรงครับใช่คุณพ่อเป็นผู้สื่อข่าวกีฬา ของหนังสือพิมพ์
อืม
Daily News ครับ
อืม
ก็คุณพ่อก็ปลูกฝังให้เล่นกีฬามาตั้งแต่เด็ก ตอนแรกก็เริ่มเล่นจากเทนนิสมาก่อนอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรไง
ครับ
ก็คือแบบเหมือนโยนหินถามทางอ่ะให้เราไปเล่นนี้ก่อนตอนแรกก็ให้เล่นกีฬาคนเดียวที่ไม่ต้องปะทะกับใครอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว
อืม ครับ อ่า ครับ
ครับก็เลยไปเล่น ในช่วงนั้นคุณพ่อก็คือฟุตบอลไทยทีมชาติกำลังบูม
อืม
ชุดดรีมทีมอะไรเงี้ย
ครับ
คุณพ่อต้องไปทำข่าวที่สนามบ่อยๆ
อืม
ก็มีโอกาสได้พาผมไปบ่อย
อืม
ก็เลยแบบได้ไปซึมซับบรรยากาศฟุตบอลที่สนาม
ไปเกาะติดรั้ว
คนดูเยอะมากแล้วก็แบบตะโกนเชียร์ผู้เล่นในสนามเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นคนในสนามให้เขาตะโกนเชียร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับผมแต่ตอนนี้
แต่ตอนแรกก็ไปตีเทนนิสก็รวมถึงกีฬาอื่นด้วย มีอย่างอื่นได้ไหม
ส่วนใหญ่เป็นเทนนิสตอนนั้นคือยังไม่ได้ทำอย่างอื่น
นี่เป็นที่มาที่ทำให้คุณเนี่ยหลายคนมองว่าเหมือนพาราดอนปะ
ก็ <laughs> มันไม่เกี่ยวครับผม
คือคุณเคยเล่าให้ผมฟังว่าคุณไปเดินสยามเนี่ย
ครับ
แล้วมีคนทักคุณหรือว่าเอ้ยเขาแบบเขาเรียกว่าไงนินทา
แบบพูด
ข้างหลัง เดินเดินสวนกันก่อน
คือเหมือนไปซื้อของ
ฟืบ อ่า
ตามร้านอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับก็เป็นแฟนกันเขาก็คุยกันเฮ้ยพาราดอนหรือเปล่า
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ตอนนั้นพาราดอนดังนะ
ดังก็ดังอ่ะโอเคอะ
โอเคไหมล่ะคุณโอเคไหม
โอเคถ้าผมได้อย่างเขาผมก็โอเคอะ
<laughs> เออได้นี่คืออะไรฮะ
รวยไงรวยแบบ
<laughs> อ๋อ
อะไรเงี้ย
แต่ก็ถือว่าอยู่ในครอบครัวที่เป็นกีฬาจริงๆ
ครับ
คุณแม่
คุณแม่ก็แต่คุณแม่ก็ไม่ใช่สายกีฬาแหละแต่ว่าเขาก็สนับสนุนครับตอนแรกเขาไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่เขาอยากให้แบบ
อืม สนับสนุน สนับสนุนมากเลย เรียน
เรียนหนังสือจบปริญญาตรีจบอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะเป็นสายนั้นไปแต่ว่าพอรู้ว่าเราชอบเขาก็สนับสนุนเขาที่บ้านผมจะเขาจะ
อืม ก็เป็นปกติ ใช่ไหม
เหมือนอิงตัวผมเป็นหลักเขาไม่ได้บังคับให้ทำอะไรแต่ว่าทำอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในกรอบในที่มันดีๆอะไรเงี้ยโอเค
อืม คุณเป็นลูกชายคนโต
คนโตครับ
พี่น้องสองคน
ครับผม
ก็คือมีน้องอีกคนหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมก็ถือว่า
ใช่
ด้วยความเป็นพี่คนโตเนี่ย มันทำให้คุณเป็นคนที่เกิดมาเป็นยังไงมีความเป็นผู้นำในตัวไหมหรือว่ายังไง มีความคิดเป็นของตัวเองหรือเปล่า
คือเหมือนผมปลูกฝังพ่อแม่ปลูกฝังมาให้แบบว่า
อืม
ให้อะไรอะใช้ชีวิตเอาตัวรอดในสังคมให้ได้อะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือคุณพ่อจะไม่เคยห้ามไม่ให้ทำนู่นทำนี่เขาจะไม่ห้ามอย่างนี้เขาจะ
ครับ
เหมือนจะสอน
อืม
เหมือนพอเราทำแล้วถ้ามันผิด
ครับ
เขาก็จะสอนจะบอกเหตุผลจะบอกอะไรเงี้ยคือ
อืม
เหมือนทุกอย่างเขาอยากให้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง
ครับ
ซะส่วนใหญ่คือเขาจะไม่ห้ามเฮ้ยอย่าทำนู่นอย่าทำนี่เดี๋ยวมันจะนู่นจะนี่ไม่
อืม ไปลองก่อน
แล้วแต่เราถ้าเราทำไปแล้ว
โอเค
ปัญหามันเกิดก็มาแก้
อืม
อะไรเงี้ยคือบางทีแต่ว่าก็ คือเราจะเหมือนผมจะใกล้ชิดกับที่บ้านมาก
ครับ
อะไรเงี้ยก็จะ คือทุกอย่างก็จะอยู่ในสายตาตลอดทำอะไรก็จะนี่ตลอดก็เลยว่าทุกอย่างมันก็จะอยู่ในขอบเขตที่
อืม
ที่ดีอะไม่ได้เสียหายถึงขนาดแบบทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อืมแล้วก็เลยเลือกฟุตบอล
ครับ
อารมณ์แรกของเราเลยคืออยากเล่นเป็นทีมชาติเหมือนนี่นะ
ตอนแรกผมชอบคือผมชอบบรรยากาศในสนาม
ครับ
คนเยอะๆแล้วเชียร์กันอะไรกันเงี้ยแล้วผมเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบว่า
อืม
เหมือนท้าทายหน่อยอ่ะ
อ่าอ่า
คือตั้งแต่เด็กผมจะไม่เป็นเด็กที่ไม่ชอบเล่นเกมอยู่บ้านไม่ชอบดูการ์ตูนอะไรเงี้ยไม่ชอบอ่านการ์ตูนอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
ผมจะชอบออกไปเล่นข้างนอก
อืม
ไปแบบผจญภัยข้างนอกอะไรเงี้ย
เออ
อะไรเงี้ยผมก็จะเป็นสไตล์นั้นผมก็จะชอบอะไรที่มันท้าทาย
เออ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตคุณในตอนนี้นะถูกไหม
ครับ
ที่จะชอบความท้าทายตลอดเวลา
ใช่
ดูแล้วเล่นฟุตบอลเนี่ยอ่ะถ้าพูดกันตามตรงทุกวันนี้ เสียงที่ตะโกนลงมาเนี่ย จะเป็นเสียงด่าซะเป็นส่วนใหญ่อันนี้ผมถูกไหม
ถั่วต้ม
อ่าคืออ่ะนั่งดูเอาท่านผู้ชมนะนั่งดูไทยลีกอยู่เนี่ยถ่ายทอดสดลีซอลงไปแทนที่จะเป็นเสียงตบมือกลายเป็นเสียงโห่ซะงั้น
จังโฮครับ
จับบอลทีแฟนบอลทีมเยือนโห่
โฮครับ
นี่คือสิ่งที่คุณเจอ
ใช่
แต่สิ่งที่ทำให้คุณผ่านมาก็ถือว่ามันมาจากวัยเด็กของคุณด้วยถูกไหม
ถูกใช่ครับคือเหมือนเรา
แต่ว่า
คือผมจะเหมือนกับจะทุกอย่างของผมมันจะเป็นขั้นตอนมันจะเป็น step ขึ้นมาเรื่อยๆมันจะไม่เคยแบบว่าจากตรงนี้ข้ามมาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยทำให้มันเหมือนกับพอมันเป็น
ครับ ครับ อืม
step มาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราต้องทำตัวยังไงวางตัวยังไงอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็เหมือนกับ คือผมเป็นคนเปิดรับในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอ่ะคือจะเป็นคนที่ คิดในแง่บวกซะส่วนใหญ่
อืม
อะไรเงี้ยคือมันก็เลยรู้สึกว่าจากเสียงโห่ที่คนอื่นจะรับรู้สึกว่ากดดันอะไรเงี้ยผมก็จะคิดว่าเออมันสนุก
อืม
คือถ้าไม่มีผมอ่ะเขาก็ไม่รู้เขาจะโห่ใครนึกออกปะ
เออคิดดีนะ
แล้วก็เหมือนกับว่าเขามาโห่ผมแล้วเขามีความสุข
อย่างนี้นะ ครับ อืม
ผมก็เหมือนได้กุศลตรงนั้นไปด้วยว่าเอ้ยทำให้คนเขามีความสุข บางทีคนเขาไม่ได้เกลียดผมหรอกไม่ได้รู้จักผมไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่า
อืม อืม อ่าอ่า
เหมือนโห่เป็นแฟชั่นอ่ะ
ครับ
คือเห็นเขาโห่กันมาเออโห่ด้วย
เออ
อะไรเงี้ยเห็นเขาด่ากันมาก็เลยด่าด้วยแต่สุดท้ายก็คือแบบ
เออ
ก็มาขอลายเซ็นมาขอถ่ายรูปตอนเลิกอะไรเงี้ยซึ่งผมก็มองว่า
อืม
มัน
ไม่เสียเดียนะ
ไม่ซีเรียสมันเป็นเหมือนแบบเป็นสิ่งที่ อีกสิ่งหนึ่งที่นอกจากฟุตบอลก็คือมีผมอีกมุมหนึ่งให้เขาได้แบบมีกิจกรรมทำกันในสนามอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือรอว่าผมได้บอลเมื่อไหร่ก็จะโห
เออดีนะ
ผมมาใกล้ๆเมื่อไหร่ก็จะด่าอะไรเงี้ย
เออ
ก็
แต่ก็ผ่านจุดนั้นมาได้
ประมาณ จุดนั้นเหมือนว่าคือตอนที่มันมีตัวช่วงที่ไปอยู่ที่อังกฤษด้วย
ครับ
คือเราก็ฟุตบอลอาชีพมันมีทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าคือก็เราก็ทำความเข้าใจว่าเออ เหมือนกับ เขาก็ต้องกดดันทีมคู่ต่อสู้ธรรมดาเขาเชียร์ทีมไหนเขาต้องไปกดดันอีกทีมหนึ่งเพื่อไม่ให้ทำผลงานได้ดีอะไรเงี้ยแต่กับผมผมคิดในแง่อีกแง่หนึ่งไงซึ่งมันก็ทำให้ผมเป็นแรงกระตุ้นสำหรับตัวผมอีกอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม พูดถึงไปที่ประเทศอังกฤษ
ครับ
ซอเองก็ไปตั้งแต่เด็กๆนะฮะและหลายคนเองก็น่าจะจำได้กับการไปเป็นเยาวชนของคริสตัลพาเลซเองก็ดีหรือว่าการไปอีกหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะจำโฆษณาชิ้นนี้ได้นะฮะวันนี้ผมเตรียมมาเองเลยกับมือเลย
ครับ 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 เฮ้ย จริงป่ะครับ
จริงครับแต่ว่าเผอิญว่าจะไปตัดช่วงโฆษณาออกนิดนึงนะ เพราะว่า
อ่าฮะ อ่าครับผม
<laughs> ดูแต่คุณอย่างเดียว
โอเคโอเค
นี่ผมว่าน่าจะเป็นสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองคุณเลย
ได้ ครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเปิดมาเลยนะฮะโฆษณาชิ้นนี้หลายคนคงจำได้ช่วงนั้นคุณหล่อมากเลยนี่คือตัว ไม่ใช่คุณนะ
ไม่ใช่สิครับผมเขาจะรู้ได้ไงว่าอนาคตผมจะมาเป็นอย่างนี้
ไกลแค่ไหน
แต่ว่าคือเป็นนักแสดง
ผมถึงได้หลงใหลมันนัก
เป็นเขา casting มาเอาที่แบบคล้ายๆผมอะไรเงี้ย
และนี่คือชีวิตคุณเลย
ใช่เด็กๆเป็นอย่างนี้ใช่เล่น
ลักษณะนี้เลย คุณเลี้ยงหลบเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เล่นฟุตบอลที่เด็กๆผมเก่งมากนะคุณ
และสนามเล็กๆนั้น
แล้วคุณแม่ก็จะไปติดตามอย่างนั้น
ก็กลายเป็นสนามชีวิตที่ใหญ่
ใช่คุณแม่ไปดู
และนี่ก็คือโอกาสของคุณในการไปที่ประเทศอังกฤษ
อันนี้สถานที่จริงโรงเรียนผมจริงๆเบรนวูดสกูลใช่
เบรนวูด
จากความสนุก
นี่แหละเล่นกับฝรั่งหัวทองอย่างนี้เลย
กลายเป็นสิ่งที่ผมต้องทุ่มเท
ฝรั่งใช่เป็นเอเชียคนเดียวที่เล่นทีมโรงเรียนได้อะติดทีมโรงเรียน
happy ไหมชีวิตตอนนั้น
โอ้ happy มากตอนนั้นผม มันช่วง peak ของชีวิตผมเลยอะ peak แบบสุด
ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ๆ14 15ผมอายุ 10
14 15 ไปอยู่คนเดียว
ถึงผมจะเดินบนเส้นทางที่
ไปอยู่คนเดียว
ลักษณะนี้เลย
ไม่เหมือนใคร
ครับ
เนี่ยใช้ชีวิตคนเดียวอย่างนี้เดินคนเดียว
แต่ผมก็เลือกที่จะไปให้มันสุดทาง
เดินเนี้ยครับไปไหนก็ไปคนเดียวอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีคนไทยอยู่ที่นู่นด้วยบางทีเราถ้าเสาร์อาทิตย์แล้วก็แบบมีไปแบบทำกิจกรรมกับรุ่นพี่
จดหมายฉบับ
ครับ
ที่นู่นเงี้ย
นั้นเป็นเหมือนรางวัลที่ผมได้มาจากความอิสระ
นี่ คือชีวิตจริงๆของคุณเลยนะ
ที่ได้ทำ
ใช่ใช่
ในสิ่งที่ผมรัก
จดหมายจากคริสตัลพาเลซ
ครับ
เชิญไปเป็นเยาวชน
ครับแต่ว่าที่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็น วันนี้อาจจะปรับแต่งนิดหน่อยจริงๆอันนี้ผมครับผมอันนี้ผมครับผมสมัยก่อนทรงผม
อันนี้ cast มาป่ะครับ นักแสดงคนนี้เอาเหรอฮะ
และอิสระนี่แหละ
นี่ แจ่มแจ่ม
ทำให้จุดหมายชีวิต
นี่แหละ คือธีรเทพ วิโนทัยโอ้โหรูปนี้นี่ วันเกิดเขานะท่านผู้ชมผมแคปรูปนี้เลยแล้วก็เขียนลงไปใน Instagram
ครับผม
Happy Birthday ลีซอ
ครับ อืม
หน้าตาคุณนี่แบบ
แบบ
ได้ใจผมมากนะ
เปลี่ยนไปเยอะนะเปลี่ยนไปเยอะมากทรงผมอะไรนะ
นั่นคือโฆษณาที่ต้องบอกว่าเอามาจากชีวิตจริงๆแต่กว่าที่คุณจะไปอยู่จุดนั้นได้คุณเนี่ยโดนครหาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเด็กเส้นบ้าง
ใช่ใช่เรื่องราวจริงๆเยอะครับ ใช่
มีคุณพ่อหนุนหลังมี
อืม
เยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่คุณก็ยืนอยู่จุดนี้ได้มันมาจากอะไร
คืออย่างที่บอกว่าผมเป็นคนที่เหมือนคิดบวกอ่ะคือพ่อแม่ปลูกฝังมาให้คิดในสิ่งที่บวกอ่ะประมาณนี้แล้วก็คือเหมือนกับว่าเราก็มองว่า ก็ บางทีเราไป คุณพ่อแม่จะพูดเสมอว่าบางทีเราไปห้ามความคิดเขาไม่ได้
ครับ
คือ ถ้าสิ่งที่เขาคิดมันไม่ใช่ความจริงเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราก็ทำหน้าที่ของเราไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งมันเป็นความโชคดีของผมด้วยที่ผมเจอพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก เรื่องของการแบบ
กดดันต่างๆ
กดดันเรื่องต่างๆโดนมาตั้งแต่เด็กผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของผมไปในชีวิตเมื่อก่อนผมก็เครียดเหมือนกันมีช่วงหนึ่งแต่พอเริ่มปรับตัวได้ชินเริ่มเข้าแบบเข้าที่เข้าทางชินแล้วอะไรเงี้ยก็เลยก็ไม่มีปัญหาคนอื่นก็จะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะแบบว่า
ครับ อืม
ขออนุญาตมึงทนได้ไงวะ
อืมอืม
อะไรเงี้ยเป็นกูนะอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
คือบอกว่าโอ้ยธรรมดาเราไปห้ามเขาไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมีคนรักก็มีคนเกลียดธรรมดา
อืม อืม
อะไรเงี้ยถ้าเราไม่เป็นที่สนใจจริงๆเขาคงไม่มาอย่างนี้อะไรเงี้ยก็คิดในมุมดีไปอะไรเงี้ยครับ
อ่า ก็พลิกไปมุมนั้นซะ อ่าก็ถือว่าเคยได้ยินคำที่แฟนบอลเขาพูดกันตลอดไหมลีซอต้องรับผิดชอบ
ก็ได้ยินอยู่ได้ยินบ่อยๆ
<laughs> ได้ยินบ่อยๆนะฮะ
ครับผม ครับ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าผ่านมาได้หมดแหละ
ผ่านมาได้สบาย
คือไม่ว่าจะเป็นอะไร คือบางทีเอาตรงๆไม่เกี่ยวเลยก็มีไอ้เรื่องวันนี้ผลการแข่งขันวันนี้ไม่เกี่ยวเลย
แล้วไม่ใช่ ใช่ไม่เกี่ยวกับผมเลย
แต่หาแพะเนี่ย
ครับ
ถ้าแพะคนนั้นเป็นลีซอร์เนี่ย
ครับ
ก็ยังผ่านมาได้
ได้ก็นี่ก็ถือว่าดีนะแสดงว่าเราอยู่ในใจเขาตลอดเนี่ยนึกออกไหม
อืม อืม
คุณต้องคิดในนั้นคุณมดคุณต้องคิดอย่างนี้
คุณนี่เนี่ย
ถ้าคุณไม่อยู่ในใจเขาเขาไม่พูดถึงคุณ
ครับ
แสดงว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็ต้องขอบคุณที่แบบ
อ่าอ่าครับ
จะดีเลวยังไงก็ยังนึกถึงผมอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถือว่า ก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ครับ
เออช่วงนั้นก็คือน่าจะเป็นโฆษณาชิ้นแรกของ
ชิ้น
ชุดไหม
ใช่ชิ้นแรกๆเลย
แล้วก็
ใช่ใช่
น่าจะเป็นประตูสู่การเข้าสู่วงการบันเทิงใน
ครับ
ระดับหนึ่งด้วย
ใช่
ถูกไหม แต่คุณเองเนี่ย
หลักเลยแหละหลักๆเลยงานนี้เลยเพราะว่างานนี้คือเป็นของวันดูคอ
งานนี้เปิดเลยนะ อืม
พูดได้เปล่า
ไม่ทันละ
ครับผมเป็นของนั่นแหละยี่ห้อหนึ่งแล้วก็คือเหมือนกับว่า
แล้วไปกรุณาไปเรียกให้มาซื้อสปอนเซอร์ฉันด้วยนะ
ครับผมแล้วก็เหมือนกับว่ามันก็เหมือนเขา
เออ เปิดประตูสู่วงการบันเทิง
เหมือนใช่เหมือนกับมันเป็น แคมเปญใหญ่อะตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืมนะฮะ
มันจะมีหลายสาขาผมสายกีฬามีสายดนตรีสายอะไรเงี้ยซึ่งมันก็พอมันรวมกันมันเป็นแคมเปญใหญ่แล้วผมก็
ครับ ครับ อืม
มีโอกาสได้แบบเหมือนต้องไปทำงานโชว์ตัวทำอะไรเงี้ยคือตอนนั้นแบบผมเป็นบี้เดอะสตาร์
อืม โอ้โห
คือกลางตารางมาที่เดือนหนึ่งนี่งานผม
บี้เดอะสตาร์
ทั้งนั้นอ่ะคือตอนที่ผมกลับมาจากอังกฤษตอนนี้ผมอยู่อังกฤษใช่ไหมผมกลับมาเนี่ย
อ่าอ่า อ่า อ่า
ถ้าว่างกลับมาแบบจากแข่งจากอะไรเงี้ยปิดเทอมปิดอะไรเงี้ยผมกลับมานี่คือแบบตารางเดือนนึงนี่ผมแบบ
ครับ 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 อือหือ
บี้เดอะสตาร์ชัดๆอ่ะ
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวใจเย็นดิแม่จะขึ้นทำไม
หมดแล้วเหรอ อะไรวะ
ช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้บี้เดอะสตาร์แห่งวงการฟุตบอลไทยคนนี้เนี่ย โชว์ซิกแพคหน่อยนะ
โอ้ย
ล้อเล่นเดี๋ยวมาพูดต่อเรื่องของวงการบันเทิง
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ครับ โอ้โหบี้